สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะ กลุ่มเจ็ดจะมานำเสนอยาต้านไวรัสสำหรับโรคเริมและงูสวัดค่ะ เริมนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Herpes simplex นะคะ เริมเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสชื่อ Herpes simplex virus นะคะ หรือตัวย่อว่า เอช เอส วี นะคะ โรคนี้สามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสและทางเพศสัมพันธ์ เชื้อเริมหรือเฮอร์ปีสมีสองชนิดนะคะ คือ หนึ่ง Herpes simplex virus เอช เอส วี หนึ่ง นะคะ มักเกิดบริเวณปากและผิวหนังเหนือสะดือขึ้นไป พบได้ในเด็กและผู้ใหญ่ เชื้อตัวนี้ไม่ได้ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่ติดต่อโดยการสัมผัสค่ะ สอง นะคะ Herpes simplex virus เอช เอส วี สอง นะคะ เชื้อมักเกิดบริเวณอวัยวะเพศและติดต่อโดยเพศสัมพันธ์ค่ะ อาการนะคะ การเป็นครั้งแรก เริ่มด้วยอาการปวดแสบปวดร้อนค่ะ ต่อมาจะมีอาการบวม สองถึงสาม วันมีตุ่มน้ำใสเกิดบนฐานสีแดง ตุ่มน้ำแตกออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตกสะเก็ด ตำแหน่งที่พบได้บ่อยได้แก่ ริมฝีปาก ตา ตัว และก้น เมื่อแผลแห้งแล้วจะไม่ติดต่อ
ระยะปลอดอาการนะครับ ช่วงที่เชื้ออยู่ในร่างกายนะครับ ไม่มีอาการอะไร เชื้ออาจจะแบ่งตัวและสามารถติดต่อได้ โดยเฉพาะที่เชื้อที่อวัยวะเพศ แม้ไม่จะไม่มีผื่นขึ้นนะครับ อาการที่กลับมาเป็นซ้ำนะครับ มีอาการน้อยกว่า และเป็นเป็นพื้นที่น้อยกว่า ไม่มีไม่ค่อยมีไข้นะครับ และมักอยู่บริเวณที่ใกล้กับที่เดิม โดยเฉพาะที่อวัยวะเพศ และอาจกลับมาเป็นซ้ำได้ง่ายครับ
ภาวะแทรกซ้อนนะคะ ตุ่มอาจกลายเป็นหนองผุพองติดเชื้อแบคทีเรีย หากขึ้นที่ตาอาจทำให้กระจกตาอักเสบ และอาจมีผลต่อทารกในครรภ์ ในกรณีผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่อง โรคเริมจะมีอาการรุนแรง และส่วนมากจะกลายเป็นแผลเรื้อรังค่ะ การวินิจฉัยนะคะ สามารถระบุอาการของโรคได้โดยการตรวจดูจากภายนอก การซักประวัติ และการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติม
การรักษานะคะ จะใช้ยารับประทานในการรักษา สาม ตัวยานะคะ เพื่อลดความรุนแรง ความถี่และก็ลดระยะที่เป็นตัวยานะคะ จะมีทั้ง สาม ตัวยาได้แก่อะไซโคลเวียร์ วาไซโคลเวียร์ แล้วก็แฟมซิโคลเวียร์ แอนสเวนิเวอร์นะคะ มี สอง ลักษณะคือ Acute Therapy นะคะ หมายถึงการเริ่มให้ยาตั้งแต่เริ่มมีอาการคือปวดแสบปวดร้อน สอง นะคะ Suppress Therapy นะคะ คือการให้ยาเพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำอีกนะคะ การรักษาเริมที่บริเวณตานะคะ เริมขึ้นที่บริเวณตาควรรีบไปพบจักษุแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าพบว่ามีการ ถ้าพบว่ามีกระจกตาอักเสบจากเชื้อเริมนะคะ ควรที่จะหยอดตาหรือว่าป้ายตานะคะ
ค่ะ การรักษาเริมครั้งแรกบริเวณทวารหนักนะคะ ให้รับประทานยาอะไซโคลเวียร์ครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัม วันละ ห้า ครั้ง นาน สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ ค่ะ การรักษามะตอยเริมนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นมะตอยเริม ให้รับประทานยาอะไซโคลเวียร์ครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัม วันละ สาม ครั้ง นาน เจ็ด วันค่ะ ค่ะสำหรับการรักษาเริมบริเวณปากหรือว่าริมฝีปากนะคะ สำหรับการติดเชื้อเริมครั้งแรกในช่องปากหรืออวัยวะเพศนะคะ ให้รับประทานยาอะไซโคเวียร์ครั้งละ สองร้อย มิลลิกรัม วันละ ห้า ครั้งทุกๆ สี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับเด็กนะคะที่เป็นเริมในช่องปากแพทย์จะให้รับประทานยาอะไซโคเวียร์ในขนาด สิบห้า มิลลิกรัมค่ะ ต่อกิโลกรัมวันละ ห้า ครั้งนาน เจ็ด วันค่ะ
การรักษาการติดเชื้อเริมซ้ำในบริเวณช่องปาก ริมฝีปากด้านนอก เหงือก หรือเพดานปาก หรืออวัยวะเพศ ให้รับประทานยาอะไซโคลเวียร์ ครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัม วันละ สาม ครั้ง ทุก ๆ แปด ชั่วโมง นาน ห้า วัน การรักษาเริมที่อวัยวะเพศซ้ำอยู่บ่อย ๆ มากกว่าปีละ หก ครั้ง ให้รับประทานยาอะไซโคลเวียร์ ครั้งละ สี่ร้อย มิลลิกรัม วันละ สอง ครั้ง ทุกวัน ติดต่อกันอย่างน้อย หนึ่ง ปี สาม การรักษาผู้ป่วยโรคเริมที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ให้ใช้ยาต้านไวรัสชนิดอื่น เช่น เฟมซิโคลเวียร์ รับประทานครั้งละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม หรือให้วาลาไซโคลเวียร์ รับประทานครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม วันละ สาม ครั้ง นาน เจ็ดถึงสิบ วัน คำแนะนำในการปฏิบัติตัว หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำลาย น้ำเหลืองของผู้ป่วย ทั้งทางตรงและทางอ้อม หลีกเลี่ยงสาเหตุกระตุ้นให้เป็นซ้ำ ถ้าเป็นริม เป็นเริมใกล้ตา เช่น บริเวณหนังตา หรือคิ้ว ควรปรึกษาจักษุแพทย์ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อให้มีภูมิต้านทานโรค หากเป็นที่อวัยวะสืบพันธุ์ ควรงดการมีเพศสัมพันธ์จนกว่าจะหาย สตรีที่ตั้งครรภ์หรือสงสัยว่าจะตั้งครรภ์ ควรปรึกษาแพทย์
สอง โรคงูสวัด เป็นโรคผิวหนังอีกชนิดหนึ่งที่พบได้มากในประเทศไทย โดยเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า วาริเซลลา ซอสเตอร์ ไวรัส หรือเรียกย่อๆว่า วี ซี วี ซึ่งเชื้อนี้ทำให้เกิดโรคในมนุษย์ได้สองโรคคือ ระยะที่หนึ่ง โรคอีสุกอีใส เมื่อร่างกายรับเชื้อ วี ซี วี เข้ามา จะทำให้เกิดอาการเป็นไข้ตัวร้อนก่อน หนึ่งถึงสอง วัน แล้วจึงมีตุ่มน้ำใสบนร่างกาย กระจายตัวขึ้นเป็นระลอกหลายรุ่น ระยะที่สอง คือโรคงูสวัด โดยเชื้อไวรัสชนิดนี้จะทำให้เกิดโรคอีสุกอีใสในวัยเด็ก เมื่อหายแล้ว เชื้อจะเข้าไปหลบอยู่ในปมประสาทของร่างกาย และรอเวลาที่ร่างกายอ่อนเพลีย ภูมิคุ้มกันลดลง หรืออดนอน โดยอาจใช้เวลาเป็นสิบสิบปีก็ได้ อาการ เริ่มต้น ผู้ป่วยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน โดยหาสาเหตุไม่ได้ ระยะต่อมา ประมาณ สองถึงสาม วัน จะเริ่มมีผื่นแดง แล้วจึงกลายเป็นตุ่มน้ำใสเต่งๆ รูปร่างคล้ายหยดน้ำกลิ้งบนใบบัว เมื่อตุ่มแตกจะกลายเป็นแผลตกสะเก็ด แล้วหายได้เองใน สอง สัปดาห์ หลังจากนั้นจึงเข้าระยะที่สาม คือมีอาการปวดแสบร้อนลึก ตามแนวของโรคที่เคยเป็น การติดต่อ โรคงูสวัดสามารถติดต่อได้ง่าย ด้วยการสัมผัสผื่น ตุ่มน้ำใส หรือตกสะเก็ด ในรายที่ยังไม่เคยเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อน หากไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโรคงูสวัด บุคคลนั้นก็จะเป็นโรคอีสุกอีใสก่อน
ค่ะ ภาวะแทรกซ้อนนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนสูง เช่น อาการปวดตามเส้นประสาทเรื้อรัง อาการเกิดผื่นบริเวณดวงตา อาจจะทำให้แบบมองไม่เห็น การเกิดผื่นบริเวณหู อาจ อาจทำให้เกิดในการได้ยินลดลง หากร่างกายมีภูมิคุ้มกันต่ำมากๆ เชื้ออาจจะกระจายเข้าสู่สมองและอวัยวะอื่นๆได้ค่ะ การวินิจฉัยค่ะ ผู้ป่วยสามารถวินิจฉัยอาการได้โดยตนเองในระยะที่เริ่มมีผื่นขึ้น โดยอาจจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เคยเคยเป็นโรคอีสุกอีใสมาก่อน การรักษาปัจจุบันมียาต้านไวรัส ชื่อยาชื่อชื่อยาต้านไวรัสก็คืออะไซโคลเวียร์ซึ่งเป็นยาที่ได้ผลดี เป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ โดยมีฤทธิ์ยับยั้ง การเพิ่มจำนวนของไวรัส วี แซด วี จึงได้ผลดีทั้งผู้ป่วยโรคงูสวัดและโรคอีสุกอีใส รวมทั้งโรคเริมด้วยค่ะ วิธีใช้ยาอะไซโคลเวียร์ วิธีใช้ยามีความถี่มาก มากกว่ายาทั่วไป เป็น เป็นในกลุ่มผู้ใหญ่ที่เป็นโรค งูสวัดและอีสุกอีใส ควรได้รับยาเม็ดในขนาด แปดร้อย มิลลิกรัม รับประทานวันละ ห้า ครั้งทุก สี่ ชั่วโมง ยกเว้นเวลากลางคืน และควรใช้ยาติดต่อกัน เจ็ดถึงสี่ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
วิธีใช้ยาอะไซโคลเวียร์ รูปแบบของยาฉีดเข้าหลอดเลือดดำ รูปแบบของยาฉีดเข้าหลอดเลือดดำโดยตรง ขนาดครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัม หยดเข้าสู่เลือด หลอดเลือดดำวันละ ห้า ครั้ง และควรใช้ติดต่อกันนาน เจ็ดถึงสิบ วันเช่นกัน และเนื่องจากยานี้มีฤทธิ์ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส ยาจึงมีประโยชน์ในช่วงที่ไวรัสกำลังเพิ่มจำนวน โดยทั่วไป จึงแนะนำว่าควรจะให้ ภาย ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากเกิด เกิดผื่น วิธีใช้ยาอะไซโคลเวียร์ รูปแบบของยาชนิด ครีมทาภายนอกไว้ใช้สำหรับโรคเริม แต่ไม่ใช้แต่ใช้ไม่ได้ ผลกับงูสวัดและอีสุกอีใส นอกจากยาอะไซโคลเวียร์แล้วยังมียาอีกสองชนิดคือ วาลาซิโคลเวียร์ หนึ่งพัน มิลลิกรัม และแฟมซิโคลเวียร์ ห้าร้อย มิลลิกรัม ซึ่งมีกลไกออกฤทธิ์เหมือนกับยาอะไซโคลเวียร์ แต่มีข้อดีดีกว่า คือรับประทานวันละสามครั้งเท่านั้น การปฏิบัติตัว ในผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันปกติอาจรักษาตามอาการ ในผู้ป่วยสูงอายุหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกัน ต่ำมาก การได้รับประทาน ยาต้านไวรัส ภายใน สี่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังเกิดอาการ จะช่วยให้รอยโรคทางผิวหนังหายได้เร็วขึ้น ประคบแผลด้วยน้ำเกลือ ครั้งละประมาณ สิบ นาที สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน จะช่วยให้แผลแห้งขึ้น ในรายที่ติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน อาจต้องได้รับยาปฏิชีวนะชนิดทาหรือรับประทานร่วมด้วย ถ้ามีอาการปากเปื่อย ลิ้นเปื่อย ให้ใช้น้ำเกลือกลั้วนปาก ตัดเล็บสั้น ไม่แกะเกา และอาบน้ำฟอกสบู่ให้สะอาด ถ้ามีการปวดหลังการติดเชื้อสามารถรับประทานยาพาราเซตามอลแก้ปวด ไม่พ่นหรือทายาเช่น ยาพื้นบ้านหรือยาสมุนไพรลงไปบริเวณตุ่มน้ำ
การป้องกันนะคะ การสัมผัสตุ่มน้ำหรือแผลของผู้ป่วยงูสวัดอาจทำให้ผู้ที่ไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ เกิดเป็นโรคอีสุกอีใสได้ค่ะ ในผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเป็นโรคงูสวัดแบบแพร่กระจาย สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ทางการหายใจ ค่ะสำหรับกลุ่มเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ